There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you so. Love, love, love. Love, love, love.
สวัสดีผู้เล่นใหม่ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีวิ่ง quest ประจำเมืองคาปิออนนะครับวิ่ง quest ค่า con นั่นเองนะครับ โอเค ค่า con จะเป็น ค่า con จะเป็นค่านี้นะครับ ซึ่งเอาไว้ทำสายอาชีพหรือทำอะไรต่างๆได้เยอะมากมายนะครับผม ซึ่งเริ่มแรกเลยให้เรามาเมืองคาปิออนนะครับผมเนี่ยเมืองคาปิออนจะอยู่ตรงไหนนะครับ เมืองคาปิออนจะถัดมาจากเมืองไฮเดลนะครับผม อ่าเมืองนี้นะครับ ตรงมาทางซ้ายมือเรานะครับ จะเป็นเมืองคาปิออนนะครับผม อ่าแล้วก็ให้มายังคลังเมืองนะครับ หน้าคลังเมืองเราจะเริ่มสตาร์ทกันที่หน้าคลังเมืองเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ให้วิ่งมาทางขวามือนะครับ อ่าวิ่งมาทางขวามือจะมีคอนให้ทำนะครับ เป็น เอ็น พี ซี อยู่หนึ่งตัว อ่าตัวนี้นะครับ อ่ารับไป มันจะให้เราไปยกไอ้ถุงน้ำหนักนะครับผม เพื่อมามามาส่งมันนะครับ เราก็จะได้คอนนะครับ ได้เปอร์เซ็นต์ค่าคอนนั่นเองนะครับผม ถุงน้ำหนักจะอยู่ตรงรถตรงนี้นะครับ รถม้าตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็แบกไป ก็เดินไปนะครับผม ง่ายๆครับวิ่ง quest คอนในเมืองคาปิออนนะครับผม ไม่ยากนะครับ โอเค ก็ให้เอามาส่งมันนะครับ ก็กดวางไปครับ อ่า แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี นะครับผม อ่า เรียบร้อยครับ แล้วเราก็เลือกรับรางวัลนะครับ อันนี้ผมขอรับเป็นนมแล้วกันนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็น ขัดปล่องไฟนะครับผม อ่า ต่อไปเป็นการขัดปล่องไฟ ก็ให้เราวิ่งมานะครับ จากขวามือก็มาทางซ้ายมือนะครับผม โอเค มันจะอยู่ตรงตัวนี้นะครับผม อ่า ไอตัวขัดปล่องไฟ quest เนี้ยมันสามารถทำได้ทุกตัวละครนะครับผม อ่า ก็ให้เรากระโดดขึ้นมาตรงหลังคาตรงนี้นะครับผม จะทำการขึ้นไปขัดปล่องไฟนั่นเอง โอเค ขึ้นมาตรงบ้านนะครับผม เลี้ยวขวานะครับ อ่าติดติด โอเคก็เสร็จนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีคนมาขัดไปแล้วนะครับ ให้เราทำการย้าย channel นะครับผม อ่ะย้ายไปแนวไหนก็ได้ครับ แล้วก็ขึ้นมาขัดใหม่นะครับ โอเคก็ลงไปส่งมันครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นให้เราตรงมาครับผม วิ่งตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายปุ๊บเลี้ยวขวานะครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้มันก็จะให้เราขัดปล่องไฟเบรกกันนะครับผม เราก็ทำการขึ้นบันไดไปครับ ปีนตรงบ้านฮะ ขัดปล่องไฟข้างบน เอาติดอะไรวะเนี่ย โอเค ถ้าคืออย่างนี้มีคนมาขัดไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นควันอย่างนี้ก็คือขัดได้นะครับผม โอเค ก็ลงไปส่งมันนะฮะ จะไปแบบรวดเร็วนะครับผม อ่ะ ก็วิ่งไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับผม เลี้ยวซ้ายให้มาคุยกับไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมเป็นทหารนะครับ มันจะให้เราไปจับเด็ก เด็กพ่นสีนะครับ เด็กมันจะจุดเกิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่ง แล้วก็ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นเด็กตัวนี้นะครับ อ่าวิ่งนะ ให้จับเด็กมาฮะ แล้วก็มาส่งฮะ คุย เอ็น พี ซี ครับผม เดี๋ยวรอให้เด็กมาถึงก่อนแล้วกัน โอเค quest ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปเมื่อเสร็จ quest ตรงนี้นะครับ ให้วิ่งตรงมาครับ อ่า แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับผม ที่ท่าเรือนะครับ ให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ อ่า เด็ก เด็กนี้นะฮะ แล้วก็ยกกล่องนะครับ อ่า เดิน เดินไปส่งมันนะครับ เราจะได้ อ่า ค่าคอนนะฮะ โอเค สังเกตได้ว่าเมื่อกี้คอนผมเป็นศูนย์นี่ขึ้นมาหนึ่งแล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ที่ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ วิ่งคอน อ่า ในคาปิออนนะครับ โอเค ก็เดินตามลูกศรสีฟ้านะครับ เพื่อไปส่งมันนะครับ เอ่อ แนะนำนะครับ เอ่อ ผู้เล่นใหม่นะครับ เวลาส่งกล่องเนี่ย แนะนำให้ระยะประชิดหน่อยนะครับ วางกล่องเนี่ย ถ้าวางห่างเกินไปมันก็จะไม่ได้นะครับผม อ่า ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวหยิบกล่องนะฮะ ติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ให้ตาย โอเค หยิบกล่องขึ้นมา เอาวางใหม่ คุยใหม่ครับผม อ่า โอเค ได้ละ โอเค ต่อไปก็วิ่งตรงไปครับผม วิ่งตรงไปเลี้ยวซ้ายนะครับ quest ต่อไปนะครับผม โอเค แล้วก็ตรงยาวมาตรงสะพานนะครับผม จะผ่าน เอ่อ ตรงแห่ขบวนนะครับผม โอเค แล้วก็จากนั้นให้เราเลี้ยวซ้ายครับผม อ่ะ คุยกับเด็กที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
주문이 많이 몰려 있습니다, 손님. 누가 나 좀 내려주겠어 요?
โอเค เราจะรอขึ้นบันไดนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมรอขึ้นบันไดไอ้ลิฟต์ดีกว่านะครับ เรียกเป็นลิฟต์
필요 한 게 뭔지 정확히 좀 말씀해 주시겠 어요?
เราจะขึ้นบันไดฝั่งฝั่งขวามือก็ได้นะครับผม หรือจะขึ้นลิฟต์ตรงนี้ก็ได้นะครับผม โอเค เมื่อขึ้นลิฟต์มาแล้วให้เราเดินเดินเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมาครับ ข้ามสะพานตรงนี้ครับ แล้วก็กระโดดมาที่บ้านหลังนี้นะครับ ทำการขัดปล่องไฟครับผม โอเค ก็เสร็จ quest ก็ลงไปส่งมันครับ
필요한 게 뭔지 정확히 좀 말씀해 주시겠어요? 그보다 더 큰 검은
โอเคต่อไปให้เราวิ่งตรงมาครับผม ตรงมาจังรูปปั้นสีทองที่เป็นรูปนกนะครับ อ่ะ ให้เราคุยกับผู้หญิงคนนี้ อ่ะ ก่อนจะทำ quest ตัวนี้นะครับ ให้วิ่งตรงมาก่อนนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ มาคุยกับคนแก่คนนี้นะครับ ไอ้ quest คนแก่คนนี้จะง่ายหน่อยนะครับ มันจะให้เราจับนกนะฮะ อ่า จับนกเสร็จแล้วนะครับ quest นี้ง่ายมากครับ โอเค จากนั้นก็ให้เราทำการยกลังไวน์นะครับ โอเค เพื่อไปส่งนะ โอเค อ่ะ ก่อนจะไปส่งลังไวน์นะครับ ให้เราไปคุย quest กับตัวนี้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับ มันจะให้เราไปต่อยทหารนะครับผม โอเค จากนั้นเราก็ไปยกลังไวน์นะครับ เพื่อไปส่งไวน์นะครับ ให้เดินตรงมาครับผม เดินตรงมาเรื่อยๆครับ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ เดินเข้าไปในป้อมนะครับผม
놓칠 수 없어요. 이백 개 내렸어요.
โอเค หลังจากนั้นให้เราวางไวน์ไว้ครับ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ โนเบอร์ อะไรเนี่ยนะ โอเค ก็เสร็จ quest นะครับผม สำหรับตรงนี้เนาะ แล้วก็ต่อไปเป็นการ คุยกับยาม แล้วก็เสร็จ quest อีกนะครับ แล้วก็เดินตรงมาเลี้ยวซ้ายครับ
죄송해요.
เลี้ยวขวานะครับ ให้มาคุยกับยามตัวนี้นะครับ
천바티스타.
โอเค แล้วก็ขึ้นไปคุยกับยามตัวนี้นะครับผม ยามตัวนี้เนี่ยมันจะให้เรามาหยิบหนังสือไปส่งมันนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงน้ำพุตรงนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ไปส่งมัน โอเค ต่อไปก็จะเป็น quest ตัวนี้นะครับ มันจะให้เรา
도서에서
เอ่อหาคนนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับผมให้เราจับนะครับ จับไปส่งมันนะครับ เดี๋ยวรอ อ่ะ วิ่งมา วิ่งมา
오늘은 안 되겠어요.
มันจะเกิดอยู่ช่วงช่วงแถวนี้นะครับ ซ้ายมือเนี่ยจะอยู่แถวแถวนี้ครับ บริเวณนี้นะครับ ไอตัวเนี้ย อ่ะ เมื่อส่งเสร็จก็คุยครับ เสร็จแล้วก็ ให้เราทำการ วิ่งขึ้นมาข้างบนนะครับ โอเค แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับผม ให้มาคุยกับเด็กวงไอเด็กวงดนตรีนะครับ อ่ะ แล้วก็ วิ่งไปครับ เลี้ยวซ้าย ไอตัวนี้มันจะให้เราไปให้อาหารไก่นะครับ มันก็จะเสร็จ quest นะครับ ง่ายมากตัวนี้ ก็วิ่งออกมาทางหมู่บ้านตรงนี้นะครับ วิธีให้อาหารไก่นะครับ ให้เรามาเอาอาหารที่ตรงกล่องนี้นะครับผม อ่า มันก็จะทำการหยิบอาหารไก่แล้วก็ กดไอขึ้นมาครับ นำอาหารไก่อันนี้นะครับ วางนะครับ เพื่อให้ไก่กินนะครับ โอเค พอไก่มันกินปุ๊บกด อาร์ ครับผม ก็เสร็จ quest นะครับ แล้วก็ให้เราวิ่งไปส่งมันนะฮะ โอเค ก็วิ่งมาส่งที่ตัวเด็กนี้นะครับ มีมีเมนูให้เราเลือกนะครับ จะเลือกอันไหนก็ได้ แต่ผมขอเลือกเป็นนมแล้วกันนะครับ เพื่อเอาไปทำอาหารนั่นเองนะครับ ก็ให้เราวิ่งตรงมาครับ เสร็จจาก quest เด็กแล้ววิ่งตรงมา อันนี้ก็จะเป็น quest สุดท้ายนะครับ มันจะให้เรามาจับแกะนะครับ อ่า ให้คุยกับผู้ชายคนนี้นะครับ แล้วก็คุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับ ไอเด็กเด็กคนนี้ที่ยืนใกล้ๆมันนะฮะ โอเค มันจะให้หญ้าหญ้าเรามานะครับ เพื่อล่อล่อแกะให้มันกินนะครับ แกะเนี่ยมันจะอยู่แถวแถวนี้นะครับ มันจะเกิดเกิดแถวแถวนี้นะครับ แกะหาไม่ยากนะครับผม โอเค ดูซิ อ่า เจอแล้วนะครับ แกะ เราก็ทำการวางหญ้าไปครับ เพื่อรอให้แกะมากินครับ รอมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แกะกินแล้วก็ กด อาร์ ครับ เพื่อเก็บแกะนะครับ จับแกะไปให้มันนะ โอเค เสร็จแล้วก็ไปส่ง quest ครับผม ก็คุยกับมันไปครับ โอเค ก็จบ quest สำหรับเมือง อ่า ในเมืองคาปิออนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการวิ่งไปส่ง quest นะครับ อีกสองตัว อ่า ก็คือตัวผู้หญิงคนนี้นะครับ เดี๋ยวไปส่ง quest อีกตัวนึงก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องวนไปวนมาเนาะ โอเค คอนผมขึ้นมาสองแล้วนะครับผม เห็นได้ว่า
음,이 것도 좋 아 보이 고.
ขึ้นเยอะมากนะครับคอน ถ้าวิ่งแต่ทุกวันทุกวันก็แป๊บเดียวนะครับ ค่าคอนเก็บง่าย อ่ะสำหรับ quest ใน เอ่อ quest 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 วิ่งคอนในเมืองคาปิออนก็มีเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ พาไปวิ่ง quest อีกนะครับ quest ข้างนอกเมืองคาปิออนนะครับผม quest วิ่งคอนเนี่ยจะมีอยู่สอง สองอย่างหลักๆ ก็คือในเมืองคาปิออนกับข้างนอกเมืองคาปิออนนั่นเองนะครับผม แต่นอกเมืองคาปิออนเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลหน่อยนะครับ อ่ะก็ให้เรากด M ขึ้นมาแล้วก็ มาที่ บ่อกบนะครับ quest นอกเมืองคาปิออนเนี่ยจะมีตรงบ่อกบนะครับ ตรงบ่อกบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรง node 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 ยักษ์ตรงนี้นะครับหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้หนึ่งนะครับ ตรงปราสาทนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ถัดไปก็จะเป็น ตรงทาริฟนะครับหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ตรงเปอร์เซียหนึ่งนะครับ node ซูซานนะครับ ตรง node ซูซานโอเค โอเค เดี๋ยวผมจะ นำทางไปดูแล้วกันนะครับ ว่า quest มันต้องรับที่ตรงไหนนะครับ คร่าวๆแล้วกันเนาะเดี๋ยว เดี๋ยว quest นอกเมืองคาปิออนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมใต้คลิปนะครับผม โอเคก็ให้ทำการขี่ม้าไปนะ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ในการ มาตรงบ่อกบนะครับ ที่เขาเรียกกันง่ายๆนะครับ สั้นๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาครับผม ม้าผมอาจจะช้าหน่อยนะครับ พอดียังไม่ได้ไปซื้อม้าเนาะ อ่ะ มันก็จะให้รับอยู่สามตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันจะให้เราไปตีกบตรงแถวนู้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับผม เสริมอีกนิดนึงนะครับ เรื่อง quest ข้างนอกเมืองคาปิออนเนี่ย จุดเนี้ยมันจะฟาร์มแหวน Mark of Shadow ได้ด้วยนะครับ แต่ต้อง เอ พี ดี พี เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องถึงนิดนึงนะครับ ไม่งั้นไปตายแน่นอนนะครับ มอนค่อนข้างโหดอยู่นะฮะ โอเค ก็ระยะทางค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงนะครับผม อ่าถึงแล้วนะครับผม จุดที่สองนะครับ ให้เรารับหมดทุกตัวนะครับผม อ่าแล้วมันจะให้เราตีมอนแถวแถวโซนนี้นะครับ อ่าแถวแถวโซนนี้นะครับมันจะให้เราตีมอน จุดที่สามก็จะเป็นจุดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวส่วนอ่าเรื่อง อ่าเรื่อง quest นอกเมืองคาปิออนเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยมีคนทำไว้อยู่แล้วนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม